เสียงเฮียอะไรอะแปลก
มันเป็นเสียงไง
You get back เฮียอะไรไม่รู้
มันบอกว่าให้ไล่ไล่ออกมาใช่ไหมหรือให้กลับไปกลับไปซะใช่ไหม
เออ
ก็กลับมาสิฟังมันดิอ่าล่าสัตว์ มีเชือกไหมเลย
ฮะมีมีมี
มีเชือกไหม ขอหน่อยพออ่านคู่มือแล้วได้เก็ตอะไรบางอย่าง
มึงจะได้ทำกระติกน้ำใช่ไหม
จะผูกคอตายอ่ะไอ้เหี้ยกู <laughs> ว่ากูไม่รอดแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ยปูแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรแป๊บๆข้างล่างไอ้ลี่ ตัวเหี้ยอะไรลี่มันมามันมาลี่อ้าไอ้ลี่
เนี่ยพี่ลีมาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ลี่
ว่า
เดี๋ยวจอ
ตาย เชื่ออีกแล้ว
เป็นอะไรที่แบบ
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
โคตรเหี้ยกูกำลังจะไปเอาน้ำอ่ะ ต้องไปแดกน้ำป่าน้ำสกปรกอ่ะแดกน้ำไม่พอตอนดึกออกไปหาของกินไฟดับฝนตกไม่พอกูเดินตกเหวอีกปิงแดกเกาะเลือดไหลไอ้สัตว์
อืม อ่า
กำลังนอนตื่นขึ้นมาตายเออชีวิต
มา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 
อยู่สองคนจะแย่อยู่แล้วอยู่คนเดียวจะไปเหลืออะไรไอ้เหี้ยแบบชีวิตโคตรบัดซบเลยนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวแบบ
เฮ้ยกูตัวเดิมป่ะหรือตัวใหม่
เคว้งคว้างสัตว์อ่ะเฮ้ยตัวใหม่
เฮ้ย
วินเซนต์ฮัลโหลนายหนวดขึ้นแล้วเหรอมันน่าจะตัวเดียวกันแหละแต่ว่าแค่หนวดขึ้นไง
เปิดตัวกูวัยรุ่นมาเลยตอนแรกอ่ะ
เคว้งคว้างจริงแล้วทีนี้ ไอ้ไอตอนดึกเมื่อกี้คือเดินเดินไปป่าฝั่งโน้นอ่ะไอสัตว์ไปเจอเสือโคร่งเสือโคร่งไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
นี่นี่มาเอาเมากูน้ำมะพร้าวจะกินอยู่ไหม
ก็เก็บเผื่อไว้ดีกว่าปะตอนนี้มีแค่กล้วยเนี่ยเมื่อ
เฮ้ยกูกลายเป็นตัวอะไรดูดิ
คือเมื่อกี้หลอดเหลือแค่หลอดเหลืองอะหลอดอื่นลดหมดแล้วอะ
เนี่ยเป็นตัวเดิม
ตัวเดิมนะเปลี่ยนตัวไง
มันไม่ได้เปลี่ยน
มันไม่โหลดหรอเมื่อกี้
อืมมันโหลดอยู่ ฮะอาวุธกูหายหมดเลยเหรอไอ้เหี้ยของกูหายหมดตัวเลยหลุดเมื่อกี้
เหนื่อย อ๋อ
ชิบหายแล้ว
ไม่รู้อะตายไปเมื่อกี้ก็ไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลย <laughs> ของของไม่มีเหี้ยเลยเลยแต่มีแต่ขยะ นี่ไงมะพร้าวที่ไอ้นี่ไว้อะ
มะพร้าวไม่ใช่ตัวมึงจับอะไรก็เป็นพิษเหรอ
เออเราเราย้ายย้ายไปฝั่งนู้นไหม
เออลองไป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 ดูที่อื่นกัน
ย้ายไปไป ไอ้ถ้ำนั้นน่ะน่าอยู่อ่ะ
แต่แมงป่องแล้วที่
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยนอนไม่เป็นสุขเลยนะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้นอนนึกว่าแบบโอ้โหนอนปุ๊บทุกอย่างมันจะดีตื่นขึ้นมาตายไอ้สัตว์
มึงมาทางไหนอ่ะมึงอยู่ไหนเนี่ย
เออลืมดูทิศเลยเชี่ย
ไหนมึงอยู่ไหน
นี่นี่นี่อยู่นี่ <coughs> มาตรงสะพานสะพานเสื่อมสะพานเสื่อม
ไม่เห็นชื่อมึง เออ โอเค
นั่นน่ะเห็นตัวแล้วน่ะมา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  นี่นี่นี่ใบเนี่ยสำคัญตีให้หน่อยมีขวานไหม
อย่าอย่าสร้างแป๊บ
<coughs> นักเดินป่ามือใหม่ต้องทำใจหน่อยอ้าวทำไมไม่เข้าตัววะอ๋ออยู่นี่โอเคชีวิตของเราอ่ะมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเว้ยแต่เราต้องเริ่มต้นให้ดีกว่าเดิมเนี่ยเห็นอะไรสมุนไพรกูเก็บหมดอ่ะไอ้เหี้ยนะ อย่าลืมเช็คตัวเองด้วยนะแบบว่ามีแผลมีอะไรหรือเปล่า เหี้ยบอกตัวเองดีกว่า
บอกตัวมึงเองกัน เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีลูกอะไรอ่ะถั่วไม่ทราบเก็บมาก่อน
เนี่ยฝั่งนี้เรามาจากทิศ E โอเค
เห็ดไม่ทราบไอ้เหี้ยกูไม่กล้าหยิบเหี้ยอะไรเลยเกมเหี้ยเนี่ย
แม่ง
ไหนมึงอยู่ไหนอ่ะกูไม่เห็นชื่อมึงเราเดินไปด้วยกันดิไอ้เหี้ย
ลังกระถางใหญ่คืออะไรวะโอ้ยนกฟลามิงโกเอาละคืนนี้นกแก้วยิ้มละกูดักแด้แดกได้ไหม
อย่าแดกมั่วนะมึงอ่ะชอบกินมั่ว
ดักแด้มันอยู่ในอาหารอะกินได้ไม่ใช่หรอประดิษฐ์มันต้องทำลาย ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะประดิษฐ์
นี่เดี๋ยวกูทำหอกขึ้นนี่ก่อน
ทำหอกให้หน่อยดิ
หอกเออเดี๋ยวทำให้มา
แกก็รู้ว่าฉันเป็นนักเดินป่ามือใหม่
อ่ะนี่รอรออ่ะ
ฉันไม่ใช่โจโฉนะ
ทำไมอ่ะ
ที่จะได้ชนะ
เอาก็โจโฉ
หอกนี่เหรอเก็บได้ไหมเก็บแบบเก็บได้
เผื่อเจอพวกคนป่าได้แบบมีอาวุธสู้มัน
มันแทงกันไม่ได้ใช่ไหม
เออปิดแต่ดีแล้วไอ้เหี้ยยิงมือบอลกันอยู่พวกเราเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ทำขวานให้หน่อยดิมีหินไหม
หมดไปแล้วทำไอ้นี่ไปให้มึงเลย
หากัน
เจอหินใหญ่อ่ะกดคลิกขวาที่หินแล้วก็กดคำว่าเก็บอ่ะมันจะย่อยเป็นหินเลย
โอเค
แต่ถ้าเกิดพี่โป่งจะเป็นหินเหล็กไฟ
เออฉันมามาทางนี้ดีกว่าวะ ทางเนี้ยทิศเหนือมีน้ำตกด้วย
เราต้องทำที่ต้มน้ำนะเจอเรา
ตอนนี้เที่ยงแล้วนะลี
เที่ยงแล้วเหรอ
คิดว่าเราต้อง
เฮ้ยคาปิบาร่า
อย่าเพิ่งตื่นเต้นกับพวกสัตว์พวกนั้น
เที่ยงแล้ว
ชีวิตเราต้องอยู่รอด
เนี่ยนายก็ไปหาเนี่ยแทงปลาพวกเนี้ย
ถึงว่าประสบการณ์เฮ้ยตัวเฮี้ยเลยอะ อย่าบอกนะเสืออ๋อคาปิบาร่า
เฮ้ยเจอตัวเฮี้ยมึงเอามาทำเป็นชุดเกราะได้มันเกมเดียวกันปะวะ
ไอเกมนี้ก็มีชุดเกราะนะ
The Forest แต่มันทำจากอะไรประเด็นอะเดี๋ยวต้องดูก่อน
มีไหมมีแบบในเมโค
อย่างแรกอะหาที่อยู่ก่อน
เออหาที่อยู่ก่อนจะตายหงตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
แปลกแปลกแปลกขวามือ
ขวามือทำไม
แปลก มึงดูขวามือ
ขวามือ
ฝั่งที่มึงอยู่ป่ะน่ะ
ขวามือคาปิ
ไหนมึงหันมาทางกูก่อนมึงอยู่ไหน
คาปิบาร่าทำไมเออนี่ไงเนี่ยเห็นไหม
นี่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 ทางหน้ามึงเห็นไหมนะ
เห็นแล้วคาปิบาร่าทำไม
ไม่ข้างหน้ากูให้ดูที่กูหันหน้าไปเนี่ย
ใครอ่ะคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนึงนึงขอตามทำอาวุธไว้ก่อนว่าเราได้ที่อยู่แล้ว
มัน ชนเผ่าเหรอ
ไม่รู้อะต้องรอดู
ดุย
แป๊บหนึ่งใจเย็นดิ
ไม่น่าจะมีใครหรอกมั้ง
ใจเย็นจะลุย ไม่ถามไทยสุขภาพกูสักคำเลย
ตรวจสอบหมู่บ้านชาวเผ่าโอเคมาตรวจสอบกัน
แป๊บนึงรอก่อนเผื่อมันมีอะไรให้นี่
เออมันจะมีใครวะ <coughs> อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ใบตองด้วย ฉันว่านะจากหลังคาเนี่ยชาวเผ่าไม่น่าจะปล่อยให้มันโซแบบนี้นะถ้ามีคนอยู่จริงๆหลังคามันก็น่าจะแบบดูเรียบง่ายกว่านี้เพราะฉะนั้นเราไปหาต้นปาล์มแล้วก็มามุงหลังคานอนคืนนี้ดีกว่า
อืมได้เลยต้นปาล์มเหรอ
จ้าแต่ตอนนี้ต้องหาขวานกันเฮ้ยได้อาวุธใหม่
ได้เลย
เออมันเป็นมีดของชนเผ่าอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงได้อะไรมาไม่รู้ขนนกเก็บไว้
เฮ้ยลีต้องดื่มน้ำ มีน้ำไหม
หืมไม่มีเราต้องต้มน้ำ
เฉยทำไมชีวิตมันลำบากวะต้องไปตัดต้นปาล์มมานะ เอาใบกล้วยก็ได้มั้งคิดว่าเดี๋ยวเรา
เนี่ยเอาตากแห้งอ่ะเนี่ยเอาเนื้อมาตากแห้งอ่ะได้แปลก
ใช้ถูกประเภทปะวะ ลีมันเหนื่อยแล้ว นี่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 เออ เนี่ย หลังคากล้วย
เดี๋ยวทำไว้ก่อนทำไว้ก่อน เดี๋ยวกูขอดูการทำไอ้นี่ก่อนมันมีเครื่องรองน้ำกรองน้ำอะไรไหม
เออรีบหาเลยจะตายแล้วเนี่ยต้องนอนแล้วเนี่ย เอากระโดดไม่ได้แล้วพลังงานจะหมดไอลีขออนุญาตสีหมองฉันขอนอนก่อนนะพักงีบสักแป๊บนึง
เฮ้ยเนี่ยกระติก ใช้มะพร้าวกับเชือกทำกระติกน้ำมะพร้าวได้
เอ้ย เบาหน่อยจะนอนเลย
แบบเบียวโลเพ
<coughs> มาฉันใกล้ตื่นละ เออตื่นมาสุขภาพจิตลบหนึ่งไอ้สัส นึกว่าบวกหนึ่งเออมาทำต่อแล้วกันใบตองแห้งเอาไปทำอะไรได้วะ ลี
แปลกแปลกเสียงเหี้ยอะไรไม่รู้แถวกู
แล้วมึงอยู่แถวไหนก่อนเถอะ
หมูป่าแปลก
เฮ้ยมันเอาเอาไอ้นี่แทงได้ปะสองคน
ได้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 สองตัวเลย
ขอขอ ขอทำไอ้นี่ก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้ทำที่ save ก่อนทำที่ save ก่อนกูถอยมาแล้วกูถอยมาแล้วไอ้เหี้ยกูตาย
แหมกลัวด้วยเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ย
ชีวิตคนเราอะอ่านมาเราก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอเย้แล้วทำไมกูต้องมาทำคนเดียววะเนี่ย
แป๊บหนึ่งได้ไหมกูขอหาติดอะไรก่อน
เฮ้ยฉันว่าเรารอดแล้วแหละมีมอไซค์ผ่านแถวเนี้ย
<laughs> ติดรถไปด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรอะลี
เนี่ยมึงหลอนแล้ว
อ๋อแปลว่าหลอนไม่ได้หิวไม่ได้กินน้ำแน่นอนเลยมันบอกว่า just fresh อะไรสักอย่างนะขออนุญาตกินกล้วยก่อนแล้วกัน อ่ะดีกว่าไม่ได้กินอะไรเลย
เออกินกล้วยไปก่อน
เอ้ยเชี่ยกินผิด กินดักอ๋อกินดักแด้เพิ่มเพิ่มโปรตีนไม่ผิดโปรตีนเพิ่มขึ้นมาแต่เมื่อกี้มึงเป็นไรอ่ะมันจะโอ้ทำไมวะ เดี๋ยวกินอีกรอบแต่สุขภาพจิตลบห้า ชิบหายแล้วกูเริ่มจิตหลอนแล้วไอลีกินอะไรจิตมันจะ กินอะไรจิตถึงจะเพิ่มขึ้นอ่ะ
มึงจะปูใบตองใช่ไหม
ปูแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรแวบๆข้างล่างไอ้ลี ตัวเหี้ยอะไรลีมันมามันมาลีอ้าไอ้ลีโดนโดนโดนกลับมากลับมากลับมามึงมาไอ้สัตว์มึงมาไอ้เหี้ยมึงมาไอ้เหี้ยชนเผ่าแล้วมึง
มา ไอ้เหี้ยแปลก
ฮะไอ้ลีกูจะมองกูจะซื้อมองไอ้ลี
แปลก แปลก ไอ้แปลก
กูมรณภาพแล้ว
มา ไอ้แปลกกูมาช่วยแล้ว
กลัวแล้วเสียงอะไรมันมันมองไปแล้วตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมันมันมาจากไหน
ไม่รู้มาสองตัวไอ้เหี้ยมันได้ยินเสียงมาแบบนานมากเลย เฮ้ยกูต้องเดินไปใหม่
แปลกเร็วๆกูกลัว
ไม่มีอาวุธช่วยนะแป๊บนึงเดี๋ยวกลับไป เออหินใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ไม้ หนึ่งหาไม้กัน
เนี่ยเนี่ยอย่ามาเก็บของเดิมอ่ะได้ปะมาดูกัน
เก็บของเดินได้เหรอ
เออมาดูกัน
กำลังไปเหี้ยแล้วเสือกไปไกลซะด้วยสิรู้อยู่ว่าตัวเองตายหรือว่าการเราอยู่ไกลมันมันไม่ใช่วะมันมันไม่ใช่ทางออกของเราวะลีว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปวะเราตั้งฐานไกลเกิน
ไม่เราต้องสร้างไอ้นี่เขาเรียกว่าจุดจุดไอ้ save อะจุดเกิดอะ
ใช่หรอมันสร้างได้หรอ
เออได้มันมีเขียนไว้อยู่เดี๋ยวบอกให้มึงมาถึงก่อน
ต้องทำต้องทำไง กำลังไปอยู่เนี่ยหลงทางเลย เฮ้ยพวกเด็กเหี้ยแม่งวิ่งมาแห่ๆแล้วก็สะกิดขากูไอ้สัตว์เอาเก็บกล้วยกัน ข้างไหนวะลีทิศไหนอะดูเข็มทิศหน่อย
ตอนนี้เหรอกูอยู่ทิศเอ่อ
อ๋อเจอแล้ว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  ขออาวุธด่วนๆ
นี่นี่เร็ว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  มึงตาย
อันนี้ไหมอาวุธ กิ่งไม้ยาว
มึงตายตรงเนี้ยมึงตายแถวเนี้ยแปลกที่กูเห็นน่ะ
ใช่ใช่จำได้อยู่
นี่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 ปะเนี่ยเต็มเลยเนี่ยของเนี่ย
เออ
เฮ้ยแมงมุม
มันมาเหรอ
ไม่มันเครื่องดักดักสัตว์เล็กอะกูได้แมงมุมบราซิลมาตัวหนึ่ง
โอเคจะจำไว้ถ้ามีเสียงแล้วเราจะไม่จุดไฟจริงๆเหรอ
เสียงอะไร แล้วจุดดิ
มันจะมีเสียง
ไอ้เหี้ยนึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์คุย
เออแบบนั้นเลยกรงดักสัตว์
พาเซลเมาส์ไอ้สัส
โอ้โหข้างล่างกูสาก่อแม่งพังหมดเลยแม่งเอ้ย
นี่ใบตองอยู่กูไปช่วย
ใบตองใต้นี้เต็มเลยเรามาก่อไฟก่อนไหมหาลมไอ้นี่ก่อน
มึงมึงก่อเลยมึงก่อเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวให้กูต่อก่อกูก่อก็ได้นะ
ไม่กลางคืนกลัวฝนตกอะดิเอาใบตอง
เนี่ยใบตองเนี่ยมึงก็ตัดต้นไม้อะมึงก็ได้ใบตองตัดต้นกล้วยเนี่ยมึงได้ใบตองแล้ว
เชื่อเมื่อกี้กว่าจะตัดได้แต่อย่างน้อยก็มันก็ยังดีด้วยตัดใบตองอ่ะ
เนี่ยมันมันทำยังไงอะมันทำยังไงอะ
เนี่ยขึ้นไปใช่ไหมก็วางคิววางเลยเล็งมุมดีๆเออเอ๊ะทำไมมันตกข้างล่างวะแต่ตัดใบตองแม่งแม่งง่ายกว่าตัดใจนะเว้ยจะบอกให้
กดวาง อันนี้เบียวอะ
<laughs> เออ
ไม่
เฮีย
มึงควรสร้างไอ้พวกแคมป์แคมป์แบบไอ้นี่มากกว่าว่ะกูว่า
เฮ้ย มันตกว่ะไอรี
ไม่ได้ไม่ได้กูว่าต้องสร้างเป็นแคมป์เอา
เออ
มา
ไอรี
ว่า
อยู่ๆก็หายเฮียตกดึกทีไรจะหายตลอดเลยนะ ไม่ได้นะ
กูเอาเนื้อตากแห้งก่อน
จุดไฟกันเถอะตอนนี้ตรงนี้เลยกู
มึงก็จุดดีมึง
เฮ้ยฝนมาคุยพูดถึงจุดไฟแล้วฝนมาปั๊บเออตรงไหนพอจุดได้วะตรงนี้ก็โรยเผากระท่อมแม่งเลยไหมตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้น่าจะได้นะหลบฝนนิดหน่อยมาลองดูกันท่านผู้ชมบันทึก
เนี่ยเดี๋ยวกูสร้างนี่ดีกว่ากูว่ากูสร้างเขาเรียกอะไรอ่ะเออ
อ๋อนี่ไงวิธีการสร้างกระท่อมเล็กกระท่อมใหญ่ทำไมเราไม่อ่านคู่มือ
เรากระท่อม กระท่อมเล็กเฉยๆก่อนเนี่ยกิ่งไม้แปดเนี่ยเอามาดิ
อืมซุงสองกิ่งไม้ยาวเชือกใบปาล์มยี่สิบแปดโอ้โห
เนี่ยกูตั้งแล้วอ่ะ
ทำให้บันทึกเกมได้อ๋อเอออ๋อโอเคมีท่อนซุงยัง
อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวไปตัดเอากิ่งไม้มาเติมหน่อยแปลก
กิ่งไม้ยาวกิ่งไม้ยาวแปดเอาวางไว้ตรงไหนจะเอาตรงไหน
นี่แหละ
ตรงนี้นะ
ง่ายๆเออ
เดี๋ยวนะมันเล็กไปเปล่าหรือว่ามัน มันใช่ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวมันเอาขึ้นใช่ปะ
กด E ดิกิ่งไม้ยาวสอง
ไม่มีเออเมื่อกี้เหมือนมีตรงนี้ เฉียวตลอดเวลากูระแวงเฮีย อยู่ไหนอะไม้ยาวเนี่ยมันเห็นอยู่ตรงนี้นะ กิ่งไม้เฉยกิ่งไม้ยาวอยู่ใส่โซ นี่ไงกิ่งไม้ยาว
ขาด ขาดสองขาดสอง
ได้อันนึงละขาดอีกอันนึง
ต่อไปน่าจะใบตองขาด
ไหนอะ
ใส่ดินี่ไง
อันนี้เหรอใช้งานอยู่ใช้งานอยู่เหี้ยอะไรวะ
อ่ะ
อ่ะได้ละที่เหลือเชือก
เนี่ย เชือกเชือก
เถาวัลย์นั่นแหละใช่ปะ
ใบปาล์มใบปาล์มสิบสามอันใบปาล์มปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยใช่ปะ
ใช่ใช่เล็กๆเนี่ย โอเคแล้วเราจะสู่
ใส่ก่อนเลย
ได้เลยสู ชิวๆสูชิวๆ
มันสแต็กได้ด้วยนะมึง
เออว่ะไอ้ที่ลืมเลยเพราะมันเก็บเยอะได้
ได้แล้วได้แล้วเสร็จแล้ว
ไงต่อสู <laughs> รู้
นอน
เดี๋ยวสูมึงนอนคนเดียวเลยสู คือมึงแค่จังทีละสู
อ้าว
แกไม่รู้ใช่ไหม
ไม่นอนนะ
ว่าฉันจุดไฟได้อ่ะ
<laughs> สร้างใหม่สร้างใหม่นี่กูนอนนี่มึงสร้างอีกอันหนึ่ง
ไม่เราทำกระท่อมเล็กดีกว่ากระท่อมเล็กเพื่อบันทึกอ่ะ
เอออันนี้ก็บันทึก
บันทึกได้เหรอ
เออ
อยู่เชื่อ
เออมึงสร้างอีกอันนึงไปทำอีกอันนึงไป
เราสร้าง
ตื่นมาก่อน
เราสร้างเพิ่มดีกว่าไหมนิดเดียวอีกแป๊บเดียวเอาท่อนซุงอ่ะมีท่อนซุงอยู่นะเมื่อกี้
ตื่น ก็สร้างเพิ่มไงเนี่ยเดี๋ยวสร้างเพิ่ม
คือเราจะอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอวะ
สร้างไปก่อนเขาเรียกว่ามันต้องทำก่อน
เฮ้ยมันมาอีกแล้วลีมันมาอีกแล้วลี
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกดบันทึกยังไงได้ยินเสียงอ่ะ เอ๊ะบันทึกเกมละได้ยินเสียงอ่ะเมื่อกี้ หรือว่าเสียงตัวกูพูดวะ อย่านะไอสัตว์เหี้ยกูหลอนเลยเนี่ยเอาละเอาละคืนนี้เราจะทำอะไรดี <laughs> เดี๋ยว มึงนอนไม่พออีกแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวดูซิฉันมีอะไรกินบ้าง โอ้ของกินแทบจะไม่มีเลย
เราต้องไปล่าปลากัน
อย่าลืมเช็คสุขภาพจิตนะไอหยดโอ้โหมีน้ำไหมลี
เนี่ยแหละสิ่งที่เราขาดที่สุดอะ
ทำไอ้นี่ให้เลยดิ
เนี่ยเราต้องเอาเนื้อเนี่ยแปลกเราต้องไปล่าล่าสัตว์
เออ
แล้วเนื้อมากิน
เฮ้ยอย่าลืมเช็คร่างกายนะขอตรวจสอบร่างกายก่อน โอ้โหนั่นไงไอลี
เนี่ยเรา
ดูเช็คร่างกายด้วยนะ แม่งปิงเกาะเมื่อกี้
เฮ้ยเรากินน้ำในนั่นได้ปะวะ
มองเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นวะไอลีลีดูร่างกายด้วย
เนี่ยชามพิธีกรรมเรากินน้ำได้ปะ
ไม่แน่ใจลองกินดู
ไม่ได้
แต่เช็คร่างกายก่อนตอนนี้ เฮ้ยมีแผลไอสัตว์มีตอนไหนวะไอ้เชี่ยยาก็หมดไปหาต้นในนี้ให้หน่อยดิมีไหมได้เก็บมาไหม
ต้นอะไร
ต้นดอกสีเหลืองอะ
ไม่ได้เก็บมาเลย
เอ้าแม่งเปิดแมปได้นี่หว่า
เนี่ยเราต้องไปตรงนั้นน่ะ เอ ทู อ่ะแปลกเราไปหาเราเดินทางไปหน่อยนึงว่ะเผื่อเราได้วิธีการทำอะไรเพิ่ม
เนี่ยต้องไปหาต้นเจ็บแผลอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ววิธีการ ทำง่ายๆเสร็จปุ๊บเราก็ประดิษฐ์มาที่นี่แล้วเราก็ประดิษฐ์ เราใช้นี่เราก็ดิดปุ๊บ เราก็มาที่ตรวจสอบนะจ๊ะตรวจสอบร่างกายเมื่อกี้เรามีที่ขานี้เอ่อนี่เราก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาอ้าวกดผิดโทษทีตรวจสอบร่างกายเป๋า เอาผ้ามาปิด เอ้า the fuck ถูกไหมเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่โอเคพันแผลแล้วไอรีดูดูเลือดดูอะไรเดี๋ยวนะ แผลในตัว
เออแผลในใจอะ
ตายซะไอ้เหี้ย เฮ้ยตกใจหมูป่าเฮ้ยนึกว่าเสือ เออขอน้ำหน่อย
นี่แหละประเด็นอะเราจะหาจากไหน
ต้นมะพร้าวมีไหม
ไอ้เหี้ยฝนจะตกหลายรอบมากเลยแต่เราทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
มะพร้าวไหมมะพร้าวไหม
ฝน ไหนมะพร้าวอะ
เนี่ยต้นเอานี่ไงมะพร้าว
เออ
แล้วเรากินน้ำไงต้องตีก่อนไหม
ตีกันดิเออ
อ่ะพอเป็นอันนี้ละหยิบกินเลยไหมมันมีน้ำสะอาดอะเราหยิบ
ขยายเลยกดที่ขวาดื่ม
อ๋อดื่มดื่มโอเค
เฮ้ยดื่มด้วยดื่มด้วย
หมดแล้วอะ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นนิดเดียว มือมองฟ้าหม่น โอ้ นึกว่าผีเปรต อ่าร่างกายขาดต้องการน้ำเพิ่มโปรตีนเราไม่น่าอยู่ป่าได้นะ
ฉันต้องดื่มน้ำจำว่า
อย่าลืมจำด้วยนะ อยู่ทางทิศ ดับเบิลยู ฮะ ฉันหิวน้ำอีกแล้วเหรอ
แม่งกูจะประชดชีวิตกูอยากกินน้ำคลองแล้ว
กินได้นะแต่เสียสุขภาพจิตหน่อยหรือเปล่าวะ
ไม่มึงก็ตายแบบมึงไม่ใช่เหรอ
ลองกินดูมันไม่ตายไวหรอกแต่มันแบบประทังชีวิตได้
<laughs>
โอ้ยเฮียต้นมะพร้าวไปเลย
นี่แหละสมแล้วที่ชื่อ Green Hell
นรกสีเขียวจริงๆดีแล้วที่เราไม่เอาระดับยากอะ
อืมแต่ถ้าเราไม่ได้ระดับนี้เราจะไม่ได้สัมผัสถึง Green Hell
จริงอยากกิน hell กว่านี้ไหมล่ะ
ใช่ไหม
ระดับยากอะ hell แน่นอน
Hell Help me
<laughs> Help me please อะ จริงๆกินได้นะลองดูน้ำมันก็สะอาดอยู่หรอก อันนี้ดอกอะไรเนี่ยดอกไม้ไม่ทราบชื่อเอาไปก่อนแล้วกันเผื่อทำอะไรได้ เออไม่เสี่ยงแล้วกันตรงนี้ เฮ้ยกูจะอยู่ยังไงวะลองหาดีน้ำมันมีแหล่งน้ำไหนบ้าง
กูไม่ไหวแล้วกูกินน้ำนี่ก่อนแล้วกัน
เอ่อตากแห้ง ต้องตากแห้ง
เออ
เสียงหมาที่ไหนเป็นอะไรเนี่ย
โอเคกูอิ่มน้ำน้ำกูกูไม่หิวน้ำแล้ว
เชื่อมีลิฟต์ด้วยนะอาหารเป็นพิษโรคปรสิตต้องเพิ่มแร่ธาตุหนอนสกปรกวิธีรักษาใช้น้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกาย ยิงธนูปลาล่าสัตว์ มีเชือกไหมเลย
ฮะมีมีมี
มีเชือกไหม ขอหน่อยพออ่านคู่มือแล้วได้เก็ตอะไรบางอย่าง
มึงจะได้ทำกระติกน้ำใช่ไหม
จะผูกคอตายอ่ะไอ้เหี้ยกู <laughs> ว่ากูไม่รอดแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ย ยังไงกูไม่รอด
กูอยู่ไกลเลยดิเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอหาของกัน
อันนี้ไว้ตากอะไรนี่ไงเนื้อ
นี่กูตากเนื้อไว้กินได้ยังกินดิ
มันกินดิบได้ไหมหรอ
รอเวลาเห็นไหมรอแดดออกอ่ะแล้วมันจะนี่เองค่อยๆเนื้อตากแห้งเอ้ยเนื้อเนื้อตากเนื้อแดดเดียว
ไม่เอาเนื้อ ไม่เอาเนื้อมาจากไหนมาเนี่ย
นกไง
เราต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันดีกว่า
นี่เราก็ทำอยู่นะแต่ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
โอ้ยเจอมะพร้าวแล้วขอบคุณพระเจ้า
เฮ้ยกูเจอยางไม้ว่ะยางไม้มันไม่ทำอะไรวะแปะ
เอ่อ ถามทำไมวะเนี่ยเหมือนรู้อะ ขอดูหน่อย อ๋อน้ำเพิ่มมานิดหน่อยเฮ้ยจึกเดียวจริงๆเสียงอะไรอย่าพูดดิเสียงอะไร
แปลกเสียงอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ
โอ้ได้ต้นมะพร้าวแล้วลีสองลูก
มันเป็นไงต้นมะพร้าว
เนี่ยมันก็จะมีมะพร้าวหล่นลงมาขออนุญาตกินเจ้าไหมเอาด้วยไหม
เอาเอาเอา
เดี๋ยวไว้ให้ลูกหนึ่ง
ฮะเสียงเฮียอะไรอะแปลก
มันเป็นเสียงไง
You get back เฮียอะไรไม่รู้
มันบอกว่าให้ไล่ไล่ออกมาใช่ไหมหรือให้กลับไปกลับไปซะใช่ไหม
เออ
ก็กลับมาสิฟังมันดิจะดื้อด้านอยู่ทำไมเล่า เฮ้ยต้องนอนว่ะขออนุญาตนอนก่อน เอ้ยง่วงแล้วขออนุญาตนอน
ไอ้เฮียกูหลอน แปลก
ไอ้หลอดสมองใช่ไหมล่ะ
เออ
เอาละ
you never get back
มันหลอดเลยไงหลอดสมองนี่มันต้องใช้อะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เย้
แปลกเอามะพร้าวมาอยู่ไหนมะพร้าว
นี่นี่นี่ เห็นไหมเออเดี๋ยวหาให้ไอ้มีดนี้แม่งดีอ่ะมีดหมอฟันแป๊บเดียวมะพร้าวตกหมดเลยรีเริ่มไหมมีท่อนซุงแล้วเนี่ยเอาไหมประดิษฐ์ไหม
พี่ดิดเลย
ไอ้นี่ไงเนี่ยไอ้ไอ้เพิงเล็กเนี่ย
ขอนอนกันได้ไหมอ่ะสร้างเลยมึงสร้างเลยขอนอนแป๊บ
ท่อนซุงสอง เลยจัดจัดจัดเลย ตรงนี้ขอดูกันดีอะดีอยู่นะมันจะได้แบบเชื่อมกัน
อืม
มาเริ่มเลยเริ่มเลยจ้ะ ใส่เข้าไป
ไอ้เหี้ยกูขี้แตกเอ้ยกูอ้วกแตกแปลก
คิด ไปแดกดิบมันก็อ้วกดิ
ล้วงคอได้ปะเนี่ยอย่างเงี้ย
เชื่อโปรตีนหมดไอลีเจอนกกระเวก
เนี่ย
เฮ้ยมะพร้าวกินได้
เฮ้ยไหนมะพร้าวเนื้อมะพร้าวเหรอ
อยู่ในกระ อยู่ในกระเป๋าเนี่ยขออนุญาต กินเพิ่มโปรตีนหน่อยถึงแม้ว่าจะหลอนยานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ไหนมะพร้าวไหนมะพร้าวคืออันไหนวะแปลก
ก็ลองดูบนต้นนะถ้ามะพร้าวมีต้นก็ฟันแม่งทั้งต้นเลยอะ
มะพร้าวมีต้น
เอ้ยต้นที่มีลูกมะพร้าวอะ
เนี่ยกลัวมึงหลอนป่าไอ้เหี้ย
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งกินดักแด้ไปเลยหลอน
<laughs> ขาดแม็กกี้กับนี่กันเลยไข่ใช่ไหมล่ะ
ก็นี่ไงเลียพวกแบบว่าแขนเอามันก็เค็มๆเหมือนกัน
อ๋อ
อยู่ป่าอย่างเงี้ยการใช้ชีวิตอะ
มันมันบอกจีเทลแรบแรบแรบอะไรมันไม่รู้
เออนั่นแหละระวังตัวไว้
มันแบบ
ทำไมร่างกายมันเริ่มแปลกๆขออนุญาตดู
พี่เป็นไรเนี่ย
มันเกมมันเกมมันร้องอย่างนั้นนะโอ้อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยกูเป็นแผลแล้วกูไปทำอะไรมา
มาอะไรมาแปะดิ
โอ้ยเฮ้ย เอาละเอาละเอาละ มา อุ้ยแผลอะไรวะอีชิไปโดนอะไรมาวะน่ากลัว
มึงเอาใบไม้แปะดิเออ
ชิบหายละไม่ใช่แผลที่สามารถเอาใบไม้แปะได้มันเป็นแผลอะไรวะเนี่ย
แผลพุพองป่ะ
เออต้องใช้อะไรอ่ะขนนกเคลียร์เคลียร์เคลียร์
บอกเลยเดี๋ยวชักแป้งเลย
<laughs>
เชี่ยแล้วฉันต้องดื่มน้ำอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแปลกกุดหลอน
สองคนแม่งอยู่ป่านี่ยากจริงๆเลยวะ เฮ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างวะเมื่อกี้ยังเพิ่งกินมะพร้าวไปหิวอีกแล้ว
ไม่เวลาต้องทำที่กอง
ต้องน้ำอ่ะที่กองทำไงอ่ะ ทำเป็นก็ไม่บอก
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูหลอนแปลกไอ้เหี้ยอะไรเต็มในหัวกูเต็มไปหมดเลย
ตรงไหนนะกองน้ำอันนี้ปะตรงแหวนหินไม่ใช่
วงเวียนหินนั่นมันไอ้นี่ไว้ไอ้นี่เฉยๆป่ะ
น้ำมันไหนเดี๋ยวทำให้เอง นี่ปะแผลวิธีรักษาวางหนอนไว้บนแผลแล้วรอให้หนอนแมลงวันกินเนื้อเยื่อที่ตายแล้วจนหมดความเจ็บปวดทำให้สุขภาพจิตลดลงโอ้โหสุขภาพจิตลดอีกพันแผลกับพืชที่มีคุณสมบัติยัดถัง
เหี้ย หยุดยั้ง
ยัด <laughs> ยัดถัง หยุดยั้งหยุดยั้งการเติบโตของเชื้อโรคลดสุขภาพกายลงเรื่อยๆทำให้เป็นไข้อ๋ออันเนี้ยไม่ใช่แผลขีดข่วนแม่งเอ้ยกูกูเสือกไปแดกหนอนหมดแล้วด้วย นี่น่ากลัวหาหนอนกัน
แปลกกูทำไอ้นี่แล้วที่ทำน้ำ กระติกมะพร้าวรอฝนตกแล้วได้มีไอ้นี่ไว้กรองน้ำกินแปลก
หาหนอนให้หน่อยดิจะตายแล้ว
นอนเหรอกูเห็นซากสัตว์อยู่นะ
อืม เอ้ยอันนี้อะไรเอ้ยใช่หนอนไหมเนี่ยหนอนแมลง
เออเออเออ แล้วมึงก็มาใส่ที่แผล
โมแมนวะมันไม่ใช่หนอนแมลงวะหนอนพยาธิ เดี๋ยวขออ่านคู่มือใหม่หนอนแมลงวางไว้บนแผลแล้วรอให้หนอน ก็ถูกนะแล้ววางบนแผลไงเนี่ย คุณพระคุณเจ้า สดชื่นขึ้นมาหน่อย โอ้ที่ดีก็มี โอ้ฉันต้องพักผ่อนกูมาถูกที่ไหมเนี่ยเอลีอยู่ไหนเอ่ยเอลี
ฮะ
หลงป่าต้องกลับไปพักผ่อนด่วนๆ
ดูแผนที่ดี กูอยู่ที่อ่ามึงดูที่
คือมันดูตัวเราตรงไหนอ่ะมันดูตัวเราตรงไหนอ่ะ
กูอยู่สิบหกเวสเซายี่หกกดนี่ดูดิกดไอ้มันไม่มีบอกมึงต้องดูจากไอ้นาฬิกาเดียว
อ่ะยังไง
กูอยู่ที่เซายี่หก เวสสี่สิบหก
โอ้ไม่นะไม่
เป็นไร หลับ
หมดสติ
มึงแค่หมดสติ
เอลี มาด่วน
ฮะ
ถ้าไม่ชุบตายนะ
ใช่เหรอ
เออ
มึงอยู่ที่ไหนกูยังไม่รู้เลย
เออ
มึงอยู่ที่ไหน
ลาก่อน